สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่ผมหายไปหลายวันนะครับ ทุกคนก็ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไม ก่อนหน้านี้อัพทุกวันเดี๋ยวนี้ ทำไมหายไปนะครับ ก็สาเหตุก็คือว่า ไปฉีดวัคซีนมานะครับ โอ้โห นอนเลยครับทีนี้ ลุกไม่ขึ้นเลยฮะ <laughs> เมื่อวานก็ว่าจะทำคลิปแต่ว่าเสียงมันก็ไม่มีนะครับ โอ้หนักมาก โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คู่ทองคำเนี่ยหลังจากที่ผมวิเคราะห์ทิ้งไว้อะเนาะ ตอนที่ราคามันยังไม่ได้ตอนราคามันยังอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็ทุบลงมาประมาณตอนตี 2เนาะเรื่องของ เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยถูกไหมครับแล้วก็มีการดันราคาขึ้นไป นะครับ ซึ่งมันก็ติดโซนนี้ นะครับ ซึ่งเป็นQM นั่นเองนะครับ ติดโซนแล้วก็ มีแรงเทขายกลับลงมานะครับ ซึ่งถ้าเรามองเนี่ยใน time frame H4 เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่า เหมือนราคาเนี่ยมัน เสียทรงไหม คือแค่บอกว่าเสียทรงเฉยๆนะเหมือนกับว่า เห็นไหมครับ ราคามันวิ่งลงมาอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วอยู่ดีเป็นไงครับทำ higher high นั่นเอง หมายความว่า H4 เนี่ยขาลงชุดนี้มันเริ่มอ่อนแรงนะครับ เราบอกได้แค่ว่าอ่อนแรง ส่วนจะขึ้นได้ไหมเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนจะขึ้นเลยได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งหรือจะลงต่อก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะอะไรครับ ดูนะครับ มันทำ lower low นะ เห็นปะมันทำ lower low นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะมองในเคสที่มันลงมาย่อถูกไหมครับ หรืออาจจะเป็นลงมาแล้วเด้งแล้วลงต่อแบบนี้ได้ไหม ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยออกได้2หน้าเหมือนเดิมอีกแล้วทองคำเนี่ย แต่ว่า ผมยังให้น้ำหนักที่ ฝั่ง sell มากกว่านะครับ ลงมาแถวๆประมาณนี้ นะครับ มันก็มีหลายสาเหตุนะครับ ที่ทำไมถึงมองว่ามันจะต้องลงมานะครับ เนื่องจากตัว wave เขาเนี่ยนะครับ ตัว Elliott Wave เนี่ยก็ยังมองลงไปด้านล่างเหมือนกันนะ จากที่เราลองนับดูเนี่ยเห็นไหมครับ ก็เป็นแผน sell อย่างเดียวนะครับ bias sell อย่างเดียวนะครับ ชุดนี้ลงมา 5 นะครับ เด้งพักนะครับ เด้ง ABC แล้วก็มีโอกาสลงต่อเพราะฉะนั้นชุดนี้ทั้งชุดเลยทั้งก้อนเอาง่ายๆทั้งก้อนเนี่ยเรามองว่าลงมาในรูปแบบของซิกแซกได้เหมือนกัน ถูกไหมครับ ลงมา 5 พักแล้วก็ลงอีก 5 ชุดนั่นเองนะครับ มาจบเป็น E นั่นเอง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในภาพใหญ่มันบอกว่ามันจะต้องลงใช่ไหมเพราะเนี่ย เราก็ต้องเล่นหน้า sell เป็นหลักถูกไหมแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกเสมอไปนะครับ มันอาจจะไม่ลงก็ได้ มันอาจจะลงมาแค่แบบประมาณนี้ แบบเล็กๆ ประมาณนี้แล้วขึ้นต่อได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ ทุกวิธีการมี เขาเรียกว่าทุกวิธีการเนี่ยมันไม่ได้แม่น 100% นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เราก็ไม่ได้เดา 50-50 ถูกไหม โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลย เรารู้แล้วว่าตัว H4 เนี่ยมันมีการเสียทรงละทีนี้เราก็มาตีโซน QM ครับเนี่ยโซนเนี้ยคือโซน buy คือถ้าเราตัดเอียดไว้ออกไปเนี่ยนะครับเราก็จะตีโซนในรูปแบบของเราใช่ไหมอ่ะเนี่ยก็โซนแบบเนี้ยโซน buy โซน sell อ่ะก็เล่นในกรอบนี้ไปก่อน นะครับถัดมาอ่ะใน time frame ย่อยๆมีไหม ก็มีครับก็เป็นชุดนี้ นะครับที่มีโอกาส ที่จะ เขาเรียกว่าให้เรา buy สั้นๆแล้วกัน buy ในชุดเด้ง โอเคไหม buy ในชุดเด้งแล้วก็ใน30นาทีก็มีตรงนี้อีก เห็นไหมครับมันเป็นโซนที่มันซ้อนกันคือไอ้ชุดนี้ที่มันทิ้งลงมามันติดโซนนี้เนี่ยไอเนี่ยทิ้งลงมามันติดอันนี้ ส่วนราคาอนาคตที่มันจะขึ้นมามันจะติดกรอบนี้ แล้วลงอย่างเงี้ยครับเราก็เล่นประมาณเนี้ย โอเคเราได้กรอบเสร็จแล้วถูกไหมครับอ่ะมาหา pattern ซิว่า เรามี pattern หรือเปล่า นะครับซึ่งจากตัวอย่างนี้ก็มีอยู่แล้วละเพราะว่าผม ทำเป็นบทวิเคราะห์ไว้อยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นราคาของ liquidity นะครับ ตัวนี้ไปหาอ่านเพิ่มเอานะมันจะเป็นถ้าเป็นRTM ก็จะเรียกว่าเป็น fake out zone นั่นเอง นะอันนี้ผมเห็นมีเพจดังๆเขาสอนกันเยอะเลยล่ะ ก็ไปอ่านเอาเนาะ ขึ้นมาพักเท่าไหร่ครับพัก50เนาะ ถ้าพัก50แบบนี้นะครับพัก38 50 D point จบเท่าไหร่ครับ จบเท่าไหร่ จบเท่าไหร่ตอบ 88.6 นั่นเองเพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ขึ้นขนาดนั้นนะ <laughs> เพราะฉะนั้นจุดที่น่า buy นะครับ จุดที่น่า buy ก็จะเป็นกรอบนี้นะครับ เข้มๆหน่อย นะครับจะได้รู้ว่าโซนนี้แหละเพราะเนี่ยตรงนี้จะมีเงื่อนไขของตัว bat 1อันนะครับแล้วก็มี AB เท่ากับ CD ด้วยนะครับต้องมองให้ออกนะ พัก 38.2 จบ 200 200 จบ 261.8 นะครับตัวนี้ ทันไหม อ้าว ไม่รู้อะ ถ้าไม่ทันก็ไปย้อนเอานะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เนี่ยชุดนี้มันพัก 38 ไงพัก 38ตัว D point ของ AB เท่ากับ CD จะจบที่ 261.8 นั่นเอง นะครับวันทองคำเนี่ยแผนก็คือรอ buy ที่ประมาณ 1786 นะครับ SL ก็ประมาณนี้แหละ ถ้ามันหลุดลงไปเราก็ยอมแพ้แค่นั้นเอง นะครับไม่ต้องไป แล้วทีเนี้ยไอโซนเนี้ยนะครับมันมีการซ้อนทับกับ retracement ที่ 50% พอดี นะครับซึ่ง เราไม่รู้จริงๆเนี่ยมันนับเป็น1เป็นแบบสมมติเรานับหน้างานแค่นี้นะเรานับเป็น0 1 2 3 4 5 แบบนี้ได้ไหม ก็ได้นะคือแบบคือเอาง่ายๆถ้ามันจะเป็น2ได้แน่นอนจุดที่เราจะยอมว่าแบบเฮ้ยมันจะไม่ใช่2อ่ะมันจะต้องเป็นโลเนี่ยหมายความว่า2ของคุณเนี่ยเป็นได้หมดเลย คือมันอาจจะลงมาถึงเนี่ยแล้วขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะก็ยังเป็น2ได้ขอแค่ว่าอย่าหลุด เส้นแดงเนี่ยอย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็น2ได้ เข้าใจไหมครับ มันอยู่ที่ว่าเรามองขึ้นหรือมองลงมากกว่า นะครับ ประมาณนี้ว่าเนี่ยทองคำผมมองว่า ถ้ามาที่ประมาณ 1786 เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่น่า buy พอสมควรครับเพราะว่า 1 มี 3 ได้ถูกไหม3 ได้ตรงไหนบ้างครับ เป็น case study ให้ด้วยนะ 3 ได้ถูกไหมครับได้ที่ 3 อยู่นี่ มี divergence หรือเปล่านะครับ ถ้าเขาทุบลงมาอีก1ชุดเป็น divergence ไหมครับ เป็น divergence พอดีจริงๆมันไดแล้วล่ะเนี่ย ถูกไหมครับทุบลงมาอีกหนึ่งชุดเป็นได มี HDC zone มี Fibo retracement มี Deploy Harmonic ทั้ง 2 ตัวเห็นไหมครับ โอ้เยอะแยะเลยเงื่อนไขคือถ้ามันจะไปก็ต้องยอมต้องมอบนะครับ เพราะว่าเราใส่เงื่อนไขหรือว่าความรู้ทุกอย่างที่เรามีเนี่ยลงไปในจุดนี้แล้ว โอเคเนาะเราเทรด ด้วย risk ประมาณสัก 1% 2% ก็ว่ากันไปนะครับอ่ะสมมุติผมวาง buy limit ตรงเนี้ย TP เก็บตรงไหนดีอ่ะสมมุติหน้างานเนี่ย ก็มีหลายเงื่อนไขมากครับTP เนี่ยอ่ะดูนะ สมมุติว่าผมหาจุดสักจุดหนึ่งเพื่อตีแบบเป็น trend line ลงมาอย่างเงี้ยผมตีอย่างนี้ได้ไหม เข้าท่าไหมอย่างเงี้ย ประมาณนี้แล้วกัน เนี่ยอย่างเงี้ย พอผมตีอย่างงี้ปุ๊บทุกคนก็จะรู้ว่าอ๋อประมาณนี้ไงเนี่ย เห็นปะ อ่ะ risk reward 1:4โดยประมาณ ถ้าเก็บได้ เข้าท่าไหม ก็เข้าท่า นะครับ หรือลุ้นมานี่เลยครับโซนนี้เพราะว่ามันเป็นโซน sell 1เท่าไหร่ประมาณ1:5ถ้าถือไหวนะ โอเคไหมมันก็จะมาวัดใจกันอีกถึงว่าคุณถือได้หรือเปล่าไอ้1:5เนี่ย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวทองคำแผนวันนี้นะครับ ทีนี้มาดู bitcoin บ้าง BTC เนี่ยโอ้โหผมมองว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่ น่า buy นะครับ คิดว่ามันน่าจะลงมาอีกชุดหนึ่งปรากฏว่าไงครับ เบรกขึ้นไปเลย ทีนี้เรามา หาโซนใหม่นะครับ อยู่ที่ว่าเราเทรด time frame อะไรนะครับอยู่ที่ว่าเราเทรด time frame อะไรเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราเทรด time frame ใหญ่นะครับ เราสามารถที่จะ มองเป็นรูปแบบของ A B กับ C D ก็ได้ เข้าใจปะอย่างเช่นดูนะครับ ชุดนี้พักเท่าไหร่ พัก 88 จบ 113 คือก็มีโอกาสที่วิ่งขึ้นประมาณนี้ โอเคปะประมาณ 7 เท่าไหร่วะ ประมาณ 70,000 ใช่ไหม ขึ้นประมาณ 70,000 มีโอกาสเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้ เนี่ย เห็นไหมครับ เฮ้ย แต่กว่ามันจะขึ้นขนาดนั้นเนี่ย มาเล่นแบบอื่นกันแบบสั้นๆกันก่อนดีกว่านะครับ มา แบบนี้นะครับ เล่นยังไง เจอแบบนี้เล่นอย่างไรนะครับ ดู H1 บ้าง H1 เนี่ยโซนที่มันเป็นราคาของ liquidity เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โซนที่น่า sell จริงๆเนี่ย ของ BTC เนี่ยนะครับ คือโซนนี้ครับ อันนี้คือราคาของ liquidity เนาะ นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่น่า sell พอสมควรเพียงแต่ว่า ถ้าเราดูเหลือบมองตัวเรื่องของ divergence นิดนึงนะครับ อ่ะโอเค 3 ได้ประมาณนี้เนาะ ดู divergence นิดนึงอ่ะดู 30 นาทีมีไหม ไม่มี นั่นหมายความว่าถ้าจะเจ๋งนะ ถ้ามันจะลงจริงมันต้องแบบนี้ครับ ลงก่อนหนึ่งครั้งให้เกิดเป็น divergence แล้วลงแบบนี้โอเค เข้าใจความหมายไหมครับ อ่ะก็อาจจะขึ้นมาประมาณสักโซนแบบ ดูก่อนเป็น pattern อะไรเนี่ย8 113อ่ะจบ 113 แล้ว ครับ จึ๊บ คือตอนนี้ BTC เนี่ยมันจบ AB กับ CD แล้วนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย คือจบแล้วล่ะ ไอ้ที่มันจ่อเนี่ย เพียงแต่ว่ามันยังไม่ใช่จุดที่ คือแบบอยากให้ขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะ เออ เข้าใจป่ะ คือจะจบเลยมันก็น่าเกลียดอ่ะ ขึ้นให้หน่อยอะไรเงี้ย พัก61จบ 78 เนี่ย อันนี้ก็เป็นการเล่ได้ 1 ตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือมันถึงจุดที่มันจะทิ้งแล้วอ่ะ แต่ส่วนตัวคือมันน่าจะแบบ ตุกติกหน่อยนึงอ่ะ ขึ้นมาอีกจุดนึงประมาณสักแถวเนี้ย โซนเนี้ย แล้วค่อยทิ้งตัว นะครับ ก็ประมาณนี้ จุดตัดขาดทุนก็เหนือโซนนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้ถัดมาครับ ถ้าสมมุติว่า มันเบรกล่ะ เรา SL นะครับ เรา SL ปุ๊บ จุดที่มันจะเป็นราคาของ liquidity อีกหนึ่งครั้งเนี่ย จะเป็นจุดนี้ครับ และเราจะมา sell อีกทีคือตรงนี้นะครับ โอเคไหม เราจะมา sell อีกทีนึงคือตรงนี้ โอเคงั้นเรา ปิดอันแรกก่อน ปิดอันแรกก่อน โอเค ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าราคามันเบรกขึ้นมาเลยนะครับ จุดที่เราจะ sell ในจุดที่2นะครับ หรือว่าแผน2เนี่ย คือราคาตรงนี้นะครับ ว่าเนี่ย เราจะรอให้นะครับ เราจะรอให้ แพ้ก่อนนะ คือหมายว่ารอให้ชุดแรกเนี่ย หรือว่าแผนแรกเนี่ยแพ้ก่อน แล้วค่อยมามองพิจารณาเล่นแผนนี้นั่นเอง นะครับ ซึ่งตอนนี้ถามว่า pattern มีไหมก็ มันจะน่าเกลียดไหมจับอย่างเงี้ย พอได้ละ โอเค ก็มองเป็น bat ได้ครับ อาจจะข้ามสวิงหน่อยแต่ไม่เป็นไร นะครับ ว่าเนี่ยอาจจะย่อชุดนี้ขึ้นแบบนี้ ได้เช่นเดียวกันนะครับ SL อยู่นี่ เห็นปะง่ายไหม ง่ายไหมวิธีการเล่นก็ประมาณนี้แหละครับนะครับไม่ได้มีอะไรมากมาย ราคาของ liquidity ก็จะอยู่ตรงนี้ครับที่มีโอกาสวิ่งขึ้นมา ว่าเนี่ยอาจจะขึ้นมาฉลับประมาณนี้ นะครับซึ่งพอราคามันวิ่งมาใกล้แล้วเนี่ย1สังเกต divergence ถัดมา 2 ก็คือดูเรื่องของ three drive ที่แบบเฮ้ยเราสามารถตี three drive แบบไหนได้บ้างไงอย่างเช่นผมตีแบบนี้ เฮ้ยเนี่ยแบบอย่างแบบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยอย่างเงี้ยเฮ้ยเข้าท่าไหมอย่างเงี้ยครับ คือสาเหตุที่เราต้องตี three drive เนี่ยครับก็คือ 1 เช็คแรงนะครับแล้วก็ 2 ก็คือดูว่ากราฟเนี่ยถ้ามันวิ่งขึ้นไปจะทิ้งไส้เนี่ยมันจะทิ้งไส้ประมาณไหนโอเคปะผมสมมติผมตีเส้นเนี้ยดูนะดูเส้นนี้นะ เนี่ยเห็นไหมเอ้ยแบบพอเดาได้ว่าเออเนี่ยมันน่าจะหยอดมาถึงแบบ ตรงเนี้ยแล้วก็ทิ้งตัวลง เข้าใจความหมายไหมครับ อันเนี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยผมก็มโนไปอย่างเงี้ย โอเคไหมเราไม่รู้หรอกว่า คือถ้าเราไม่ตี3ได้เนี่ยเราจะได้โซนมา1โซนถูกไหมแต่เราไม่รู้ว่า ถ้าเราเขาเรียกว่าเราไม่รู้ว่ามันจะทิ้งไส้ไปถึงไหนอ่ะเผื่อมัน ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามี 3 drive ด้วยเนี่ยก็ถือว่า สร้าง ความสบายใจหรือว่าเพิ่มเงื่อนไขของเราเข้าไปอีก เนี่ยผมก็ตีไป เข้าท่าไหมทุกอย่างแม่งผ่านกันหมดเลย โอเคว่าเนี่ยโซนนี้ก็น่าสนใจที่เราจะ พิจารณา sell ลงไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมบันทึกไว้ก่อน เนี่ยเวลาผมทำบทวิเคราะห์ผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด save แล้วก็เดี๋ยวส่งให้สมาชิกในห้องอีกทีหนึ่งนะครับแผน sell แบบนี้นะครับก็ ด่วน ขออนุญาตนะครับวันนี้ช้านิดนึงนะครับ อีกแผนหนึ่งก็คือแผนนี้ ปึ๊บเปิดตา แผนหนึ่งก็คือแผนนี้ มันโอเค ไปคู่อื่นครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ETH นะครับทุกคนต้องการ ETH เนี่ยมุมมองก็ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่น่า sell พอสมควรแต่ว่าถ้าให้ดีนะครับชุดนี้เทลงมานิดนึงนะครับพอเทเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้divergence เกิดขึ้นเนาะเทลงมาแล้วจุดนี้นะเป็นจุดที่น่า sell พอสมควร เพียงแต่ว่าตอนนี้ pattern มีไหมเช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อย พักประมาณ 78.6 จบ 127เช็คระยะจริงด้วย อ่ะพอดีเป๊ะนะครับ โซนที่ มีโอกาสก็ประมาณนี้ครับเข้มๆหน่อยแถวๆนี้ Invalidation นะครับ ก็คือ SL นั่นแหละ ประมาณนี้นะครับ จุดที่น่า sell ด้วยเงื่อนไขของ AB เท่ากับ CD นั่นเองนะครับ ผมจะเอาบางๆเนาะ เพราะว่า AB เท่ากับ CD เนี่ยมันแบบ มันลกหูลกตาผมมากเลย จริงๆเนี่ยในภาพรวมใหญ่ๆเนี่ย ETH เนี่ย มีโอกาสขึ้นนะครับ มีโอกาสขึ้นbitcoin ก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าเราเทรดใน 30 นาทีไง เช่นผมเทรดใน MT4 อย่างเงี้ยอะเราก็เล่นแบบ วันต่อวันเนาะ เราไม่ได้แบบถือขนาดนั้นอะเราไม่ใช่สายถือนะครับ ก็จะเก็บอยู่แค่นี้ ทีนี้เนี่ยถ้ามันเบรกขึ้นมาเนี่ย จุดไหนที่ น่า sell นะครับ จุดที่น่า sell ก็คือโซนนี้เลยอะคือถ้าขึ้นมาก็โซนนี้เลยครับ โอเคไหมก็คือโซนนี้เลยเป็นโซนที่ น่า sell นั่นเองนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับ จุดที่เราจะ sell เนี่ย มันก็จะมีฟิโบนัชชีประมาณ retracement ประมาณสัก 50%อยู่ เห็นปะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมีเลเวลประมาณ 50 คอยแบบช่วยอยู่อย่างน้อยๆเนี่ยอะ ถ้าขึ้นมาเนี่ยติด Fibo 50 แน่นอน โอเคไหม จับอีกชุดหนึ่งก็ได้อะชุดหนึ่งชุดนี้ อ่ะประมาณซ้อนทับกับ 78.6 แล้วก็มี 88 ด้วยนะครับ ว่าเนี่ยเอาง่ายว่ากรอบนี้ทั้งกรอบเนี่ย แข็งแรงนะครับ มั่นใจเชื่อใจได้นั่นเอง โอเคนะ ETH ก็แผนประมาณนี้ แผนประมาณนี้save แล้วเรียบร้อย ตั้งแต่ฉีดวัคซีนมาผมรู้สึกว่า 1 ผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว 2 ก็คือสมองแบบ คือแบบสมองแบบ จำไม่ค่อยได้ละ กาล่าครับประมาณนี้ครับ จบเป็น shark 1ตัวครับโซนบริเวณประมาณนี้ ซึ่งโซนเทาเนี่ยมันมีอะไรเนี่ยคำตอบก็คือว่าเป็น hidden base หรือจะเรียกว่าเป็น imbalance ก็ได้ หรือบางท่านอาจจะมองตรงนี้เป็น throwback zone ก็ได้นะครับ ตรงนี้มี3ได้ผมก็เลยมองว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันน่าที่จะเข้าซื้อนะสำหรับสายถือเนี่ยนะครับแต่ถ้ามันวิ่งไปในฟอร์มอื่นก็ค่อยว่ากันนะครับแต่หน้างานตอนนี้เราเห็นแค่นี้ ถัดมาครับตัว Litecoin เหมือนเดิมไม่ไปไหนเลยครับ อยู่ที่เดิมนะครับ sideway ออกข้างนะครับ ยังเป็นโซนที่น่าซื้ออยู่ นะครับ ส่วนมานา หรือว่า Decentraland เนี่ย นะครับ Decentral เนี่ย ตรงนี้ครับ อาจจะต้องหยิบตัว Cipher มาใช้หน่อย ซึ่งจริงๆ ไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่นะครับ เป็นจุดที่น่า buy นะครับ เพราะว่า 1 มี trend line วิ่งผ่านเนาะเป็น3 drive พอดีนะครับ เห็นไหมเป็น3 drive พอดี ก็คือไม่ใช่3 drive หรอก เป็น 3 จุดธรรมดาธรรมดานี่แหละ นะครับ เป็น 3 จุดนะครับ คือมันตัดกันพอดี แล้วไอ้3 drive นี้ด้วยนะครับ เป็น3ไดนี้ด้วยเห็นไหมครับมันจะตัดกันพอดีว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่าเข้าซื้อนะครับสำหรับตัวมานา ตัวนี้อีกชิบะก็เหมือนเดิมตัวโซลูน่า โซลูน่าก็ เด้งแล้วนะครับเด้งขึ้นแล้วก็ผมมองว่าน่าจะลงมาย่อประมาณโซนเนี้ยนะครับที่เป็น QM แล้วขึ้นต่อได้นั่นเอง เช็ค pattern ก็ได้นะครับ ก็น่าจะเป็น bat ครับลงมาลึกหน่อยแถวๆนี้ แล้วขึ้นต่อได้ไม่ยากครับตัวนี้ ตราบใดที่ยังไม่หลุด low นี้นะครับเราก็ยังมองขึ้นได้เนาะ อาจจะเป็นลักษณะของการฟอร์ม0 1 2ก็ได้นะครับเนี่ย0 1นะครับปุ๊บปรับ1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5ปรับมารูปแบบของแฟตแล้วขึ้นเป็น3 4 5เงี้ยครับ เห็นไหม ถ้าผม label ผิดของ Elliott Wave ก็ขออภัยด้วยนะครับคือเราเห็นมันออกข้างไงเนี่ยเห็นไหมเห็นออกข้างไหม ออกข้างปุ๊บมองแฟตอย่างเดียวเลย ชุดนี้ยังลงอีก5คลื่นครับเดามโนล้วนๆนะครับ ลงมาเป็น0 1 2 3 4 5นะครับแล้วก็ขึ้นต่อ แบบนี้นะครับโดยประมาณ XRP นะครับเป็นไงครับอ้าวขึ้นซะแล้วนะครับกะว่าจะให้ รอแบบ บายเติมของตรงนี้นะครับก็เหมือนจะ อยากขึ้นนะครับเหมือนจะอยากขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้จบมี pattern นะครับตรงนี้มี pattern นะครับติดตรงนี้ ก็ต้องรอดูครับคือถ้าไม่ผ่านตัวสามเหลี่ยมเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลงมานี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็น การเล่นะครับ โอเคเป็นไงต่อ BNB นะครับ BNB ก็มุมมองนะครับมีโอกาสวิ่งขึ้นมาให้เรา sell นะครับที่โซนประมาณ เดี๋ยวนะ คือจุดโซนที่มันน่า sell อ่ะคือโซนเนี่ยครับโซนสีเทานี้นะ โซนสีเทานะแต่ตรงนี้แม่งเหมือน flip เลยว่ะ อาจจะเอาไม่อยู่ครับอาจจะเป็นโซนนี้หรือเปล่าโซนนี้อาจจะเอาไม่อยู่นะครับ เนี่ยแถวเนี้ย ตัวนี้จะเป็น liquidity แทนนะครับ อันนี้ไม่เอา ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ผมมองว่ามันน่าจะขึ้นมาประมาณนี้ ให้เรา sell นะครับคืออาจจะชนโซนนี้ก่อนย่อนะครับแล้วก็เทจริงๆคือตรงนี้ อันนี้คือเห็นปัจจุบันคือตอนนี้นะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเขามีการทิ้งตัวลงไปหรือว่าฟอร์มแบบอื่นก็ค่อยว่ากันครับ ถามว่า pattern มีไหม มันมีแหละแต่ราคามันยังอีกไกลนะครับเพราะว่าพอมันไกลอย่างเงี้ยเราเช็คแรงเช็คอะไรไม่ได้แล้วก็ปล่อยไปก่อนนะครับแต่ที่แน่ฟอร์มเนี่ยประมาณนี้เลยครับน่าจะลงมาโซนนี้ได้ไม่ยาก นะครับ ถูกไหมเราก็ตีพวกแบบ channel line ประกอบอย่างเงี้ยครับมันก็พอที่จะแบบ เดาได้อะ ถูกไหมว่าเป็น downtrend หรือว่าเป็น uptrend ถูกไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมันวิ่งในกรอบว่าเนี่ย เราก็จะต้องเล่นมันลงมา เนี่ย ได้2ได้แล้วเนี่ย เห็นไหมครับ2ได้ไหมฮะ เนี่ยเหลือได้ที่3เนี่ย ถ้าจะขึ้นเนี่ยขอได้3หน่อยแล้วกันอย่างเงี้ย เห็นไหมอันนี้ก็ตัดผ่านเหมือนกันเข้าท่าไหม เข้าท่าครับ DOT ก็ตรงนี้ครับมาถึงจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วนะครับขึ้นได้ไม่ได้นี่ อีกเรื่องหนึ่งเพราะเนี่ยถ้าใครที่อยากจะเทรดเราอาจจะใช้เรื่องของการ stop ก็ได้เช่นตรงนี้ครับ ใส่เป็น confirm to buy SL อยู่ไหนครับ SL ก็อยู่นี่ก็ได้ เห็นไหมครับ ยังคือบางครั้งเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์แล้วเนี่ยเราไม่เป็นต้องเข้าเลยก็ได้นะครับก็ใช้การ stop แบบนี้ คือเบรกทำ high high ถูกไหมครับพอทำ high high เสร็จแล้วนั่นหมายความว่า ขาลงเป็นไงครับพอเสียทรงถูกไหมพอขาลงมาเสียทรงปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวมันย่อคุณก็เติม ขึ้นไปแบบนี้เอง นะครับ ถ้ารู้สึกว่าโซนมันเหมือนมันจะหลุดอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้เรื่องของการ stop เข้ามาช่วย แน่นอนว่าถ้าคุณ stop ได้เนี่ยโซนที่ run มันไกลอยู่แล้วนะครับ โซนที่จะให้ run เนี่ยมันไกลมากอยู่แล้ว คุ้มครับยังไงก็คุ้ม อันนี้อะไรอะ LRC ก็โซนนี้นะครับ กำลังเขาเรียกว่า ออเดอร์กำลังทำงาน นะครับก็วิ่งตามแผนอยู่นะครับลุ้นเป้า 50% นะครับวิ่งลงมาจบในรูปแบบของ shark ตรงนี้เป็น HDC Zone นะครับ แล้วก็เป็น QM ด้วยนะครับมี 3 ได้ทุกอย่างครบเรียบร้อย นะครับอาจจะมากกว่า 3 ได้ด้วยซ้ำ ไม่ 3 ได้พอดีขออภัยอ่ะ3ได้ครับ เห็นไหมผมก็เล่นอยู่แค่นี้ถูกไหมถ้าทุกท่านสังเกตดีๆนะ ระบบเทรดจริงๆมันมีแค่นี้ ที่เหลือก็คือว่า กล้ากดกันหรือเปล่า กล้ากดกันหรือเปล่า ส่วนลูน่านะครับตรงนี้นะครับประมาณ92นะครับ92 95แล้วกัน โดยประมาณนะ หรือจะเอาเป็นถ้วนๆก็90แต่แถวนี้แหละนะครับขึ้นได้ประมาณนี้ ตัวอัลฟานะครับอัลฟาก็ ลงมาถึงโซนที่น่าสนใจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่สถานะว่างก็วาง stop ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเข้าเลยนะ เนี่ยครับเหมือนที่ผมทำไว้ให้เห็นไหม ถ้ามัน break high นี้ได้แน่นอนว่าขาลงนั้นเสียทรงเราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือ รอย่อแล้วค่อย buy อย่างเงี้ยเข้าใจปะหรือจะวาง buy stop ไปเลย ก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าคุณจะ ออกแบบวิธีการเข้าแบบไหนเนาะ ประมาณนี้ครับเหลือไว้ให้สมาชิกผมบ้างนะถ้าให้อธิบายหมดมันก็ไม่ไหว โอเคประมาณนี้ครับส่วน BTC ก็แผนนี้นะ แผน1เนาะ แผน1นะครับแล้วก็อันนี้แผน2แผน2นะครับแผน2ก็คือ ประมาณนี้ นั่นเองส่วนทองคำไงบ้างดู XAUUSD ส่วนทองคำก็แผนประมาณนี้ครับ หาจังหวะในการ buy ที่ประมาณ 1786 เนาะแต่ว่าถ้าหลุดลงไปก็ sorry นั่นเองนะครับ โอเคหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับแล้วก็แฮปปี้กับบทวิเคราะห์นี้นะครับ โอเคสวัสดีครับ